นี่คือผลงานใหม่ล่าสุดนะคะที่มีลูกค้าที่น่ารักสั่งเข้ามาค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะซึ่ง เราก็ ตั้งอกตั้งใจทำเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับลายนี้นะคะเป็นสีที่ลูกค้า request เข้ามานะคะว่าจะต้องเป็นสีม่วงการบินไทยเท่านั้นแต่ว่าเท่าที่เห็นเราก็ไม่รู้ว่าสีม่วงการบินไทยเนี่ยจะเป็นสีนี้หรือเปล่าแต่ก็พยายามทำ สุดฝีมือแล้วนะคะนี่คือผลงานใหม่ล่าสุดซึ่งเราก็ทำตามแบบตาม pattern แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันจะยังไม่เสร็จ 100% แต่ว่าก็เกินครึ่งแล้วค่ะเหลือแต่งระบายหน่อยนึงแล้วก็ใส่คอใส่คางให้มันอีกนิดนึงก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะจะได้เห็นตัวที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยว่าจะสวยงามมากมายขนาดไหนนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่สำหรับหน้าหนาวที่กำลังจะเข้ามานะคะแล้วก็สามารถที่จะคลุม อย่างนี้ได้นะคะข้างหน้าอาจจะดูสั้นสักนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆก็ทำตามแบบอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามือเราแน่นไปหรือเปล่าถึง ออกมาสั้นขนาดนี้แต่ว่าก็จะมีการ พลิกแพลงให้มันดูยาวขึ้นมาอีกนิดแต่ว่าด้านหลังก็จะเห็นว่าจะยาวลงมา เยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังไงก็ติดตามแล้วกันค่ะติดตามผลงานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจในผลงานในฝีมือนะคะหรือว่าชื่นชอบในฝีมือนะคะก็สามารถที่จะ สั่งสินค้าเข้ามาได้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ อยากได้สีอะไรก็บอกได้นะคะแต่ว่า ต้องรอคิวสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คิวยาวมากค่ะเป็นคนที่มีงานเข้าเยอะมากนะคะและนี่คือ สิ่งที่อยากจะภูมิใจนำเสนอในขณะนี้นะคะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆลองติดตามนะคะว่าเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะสวยงามสักขนาดไหน นี่คือผลงานล่าสุดค่ะ